เป็น
ที่ได้รับรางวัล
ทุกครั้งนะครับผมที่ได้รับ
ได้ร่วมถวายต้นไม้ไว้ในพระพุทธศาสนา
รางวัลที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยอ๊อฟรู้สึกว่าภูมิใจกับตัวเอง
โดยขออนุญาตถวายแด่องค์ประธานในพิธี
ถือว่าดีใจที่เกิดมาเป็นคนไทยนะฮะ
เพื่อส่งมอบต่อแก่พระครูปลัดมหาสมบัติเพื่อนำไปปลูกในป่า
แล้วก็ดีใจที่เกิดมาอยู่ในครอบครัวของอ๊อฟเองที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่สอนเรามาอย่างดิบดี
จังหวัดบุรีรัมย์ต่อไป
ที่ ให้อ๊อฟเนี่ยเข้าวัดเข้าวาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะถือว่าเป็นเด็กหลังวัดไง
โดยมี
นะฮะ
หม่อมราชวงศ์หญิงวรประภาจักรพันธ์
จนถึงรางวัลล่าสุดที่เพิ่งได้เนี่ยเป็นทูตพระพุทธศาสนานะครับผม
ผู้อำนวยการมูลนิธิประเทศสีเขียวนะครับ
ที่
จะนำศิลปิน
เอ่อมีส่วนร่วมในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ดารานักร้องที่ได้รับรางวัลนี้ได้ทำการกุศลอย่างหนึ่งก็คือการถวายต้นไม้
เพราะว่า เนื่องจากล่าสุดอ๊อฟเองก็เพิ่งจะสึกมาเป็นทิพย์นะฮะเพิ่งจะบวชมา
ไว้ในพระพุทธศาสนานะครับ ขอเรียนเชิญคุณเจมมานะครับ
ได้ก็ได้มีโอกาสทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับผมที่เป็น
คุณอ๊อฟศุภณัฐเฉลิมชัยโชตินะครับ
แบบอย่างที่ดีนะครับผมให้กับคนไทยอ่ะ
แล้วก็น้องแม็ก
แบบ
เอ เอฟนะครับ
สอนเณรบ้าง
น้องฟีฟ่า เอ เอฟ นะครับ
อะไรบ้างอย่างเงี้ยฮะนำสวด
ดรสวรสเสริมพรวิวัฒน์นะครับ
ทุกครั้งที่ทำกิจกรรมแบบนี้เนี่ยอ๊อฟรู้สึกภูมิใจมากนะครับผมก็
ดร ประพันธ์สังกสม
ยังไงก็ขอบคุณ
คุณสุวิระสุทธิคุณไพรวงศ์กฎสิริกูลนะครับแล้วก็ผู้แทนของผู้บริหารบริษัทสยามจตุจักร
มากๆนะครับผมที่มอบรางวัลนี้ ให้กับอ๊อฟก็ถือว่าเป็นอีกรางวัลหนึ่งที่ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติกับวงตระกูลเฉลิมชัยเจริญกิจ
สังกัดนะครับได้ร่วม ในการถวายต้นไม้ไว้ในพระพุทธศาสนาซึ่งวันนี้หม่อมราชวงศ์หญิงวรประภาจักรพันธ์ได้
นะฮะแล้วก็เนื่องใน วันเข้าพรรษานี้นะครับหรือเนื่องในวันอาสาฬหบูชาก็ถือเป็นตัวแทนนะครับผม
นำมาเป็นตัวอย่างในกล้าต้นไม้จำนวน
อยากจะให้ทุกคนช่วยรณรงค์กันนะครับ
สิบเก้าต้น
ลดละเลิกนะครับผมการกินเหล้าเข้าพรรษานะฮะ
ขอให้เจ้าหน้าที่จัด ต้นไม้ออกมาทยอยออกมาถวาย
ก็ถ้าเกิดใครที่ทำได้แบบนี้นะครับก็จะถือว่าเยี่ยมยอดมาก
ต่อองค์ประธานพิธีนะครับเพื่อท่านพระครูปลัดนายกวัดนะครับ
นะครับผมฝากไว้ด้วยครับ
แล้วคำถามนี้ก่อน
จะเป็นผู้รับ
คำถามได้ไหมคือถ้าเกิดพี่อ๊อฟคิดยังไงแบบว่าตอนนี้วงการพระสงฆ์แบบว่าเริ่มมีข่าวเสียหายๆเยอะพี่อ๊อฟคิดยังไงกับข่าวในช่วงเนี้ยมันทำให้แบบทำให้ศาสนาเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นำไปปลูกป่าที่จังหวัดบุรีรัมย์ต่อไปนะครับ
เอ่อ <laughs> ตอบยังไงดีครับ
ก็เหมือนกับว่าคือเราควรจะยึดหลักพระหรือเปล่าหรือเราควรจะยึดคำสอนหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่
ครับก็
ในโอกาสต่อไป
จริงๆแล้วนะครับ
ขอนมัสการ
ตั้งแต่อ๊อฟไปบวชมาเนี่ยก็
ได้กล่าว
ถือว่าเราได้อยู่ในที่ที่ดีนะครับผมได้อยู่ในบรรยากาศที่เอ่อมีแต่เป็นทางบวกนะครับผม พระอาจารย์ที่ได้มาสอนเนี่ยก็ อ๊อฟรู้สึกว่าเอ่อ ถือว่าเลื่อมใสท่านมากเพราะว่าท่านจะสอนให้เราแบบเป็นพระที่ดีมากเขาบอกว่า
ท่าน
ทำไมพระถึงต้อง
สวัสดิ์
ต้องสำรวมต้องสุขุมทุกอย่างเพราะว่า
เจ้าวัด เกศ
พระจะเป็นแบบอย่างของมนุษย์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอ๊อฟถือว่าวงการพระสงฆ์นี่สำคัญมากเวลาที่จะปฏิบัติตนหรือว่าทำอะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับผม
ประธานกรรมการสภาธุรกิจส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่ง ประเทศไทย ขอเจริญพรหม่อมราชวงศ์
ซึ่งเราผ่านตรงนั้นมาแล้วอ๊อฟก็ซึ่งเข้าใจดีครับผมว่าความรู้สึกของ
วรประภา
พระสงฆ์เป็นยังไง
จักรพันธ์
แล้วข่าวที่ออกมาใช่ไหม
ที่ปรึกษาสภาธุรกิจส่งเสริมพระพุทธศาสนา
ก็ แบบอย่างไหนที่เรารู้สึกว่าไม่ชอบไม่เห็นด้วยเราก็ไม่ต้องเอาแบบอย่างเท่านั้นเองครับ
แห่งประเทศไทย คุณสุธิราชดรสุประชัยเภติ
อืมแล้วคือเอ่ออย่างพี่อ๊อฟมีชักชวนเพื่อนๆศิลปินอะไรช่วยๆแบบไปทำบุญหรืออะไรบ่อยๆอะไรอย่างนี้
ของสวัสดิ์ เลขาธิการสภา
ครับบ่อยมากครับผม
คุณ
นะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองมาทางสายนี้อยู่แล้วอะผมเป็นคนชอบทำบุญ
รัตนาดีจิต ประธานบริหารห้างน้ำหอม
แล้วเนื่องจากเราเป็นคนชอบทางนี้เนี่ยเวลาเจอใครนี่อ๊อฟจะสแกนติดเลยอุ๊ยคนนี้ต้องชอบทำบุญแน่เลยอ๊อฟก็จะชวนเนี่ย
ท่าน ประชาสังคมทัศน์ ท่าน คุณสมชน
มาถึงก็บอกบุญกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำกิจกรรมนี้เป็นประจำอยู่แล้วอย่างล่าสุดนี่ก็
และหวังว่าในนามของ เจ้าคุณสมเด็จ พระพุฒาจารย์
พอดีอ๊อฟเกิดในเดือนนี้พอดีสกรกฎาคม
ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดนี้อ๊อฟก็จะจัดทำบุญเหมือนกันครับผม ด้วยการคือไม่จัดอะไรใหญ่โตเลยนะครับผมจะเลี้ยงเพลพระ
ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับ
ที่วัดอรุณวัดราชวราราม
เราศิลปิน
แต่ก่อนหน้านี้ก็แปดโมงเช้าครับ
ที่ได้รับภาระธุระ อันยิ่งใหญ่ของชีวิต
จะเชิญชวนแฟนคลับ หรือกัลยาณมิตรเนี่ยมาทำวัดเช้าด้วยกัน
ได้ รับคัดเลือก
ยังไงเรียนเชิญนะครับผมในวันอาทิตย์ที่
จากคณะกรรมการ
ยี่สิบแปด นี้ครับ ครับผม
ที่เห็น
มีทุกวันเกิดเลยใช่ไหม
จริงๆจัดทุกวันเอ่อทุกวันเกิดทุกปีอยู่แล้ว
ควรที่จะมอบรางวัล
ใช่ครับผม เกี่ยวกับงานบุญอย่างเงี้ยครับขอให้บอกเลยครับ
ที่จะทำหน้าที่ เรียกว่าหน้าที่ของทูต
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวอินเสิร์ต
ศาสนา
กับป้า
จึงถือว่าเป็นภาระธุระที่สำคัญยิ่งของชีวิตของท่านทั้งหลาย การที่คณะกรรมการได้คัดเลือกท่านมาถือว่า เป็นเรื่องที่ดีงามเป็นมงคลยิ่งใหญ่สำหรับชีวิต
แต่ตรงนั้นทำเนี่ย
ก็เพราะว่า
แฟนๆแฟนทีวีแฟนจ๋าทุกท่านนะครับ
ร่วมกันที่จะส่งเสริม ในเรื่องที่
วันนี้ต้องสำรวมและสงบเสงี่ยมหน่อย
ควรละเว้นนั้น
เพราะว่ามารับรางวัลที่เกี่ยวกับพุทธศาสนานะครับผมเนื่องในโอกาสนี้นะฮะ
ๆที่จะประพฤติปฏิบัติในสามเดือนนี้
เอ่อได้รับรางวัลนะครับผมจากสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยใน
ให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราทั้งหลาย จึงขออนุโมทนา
อุปถัมภ์สมเด็จพระพุฒาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่ของสมเด็จพระสังฆราชครับผม
ขอบคุณหลายๆฝ่ายที่ได้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้น
กับรางวัลทูตพระพุทธศาสนาในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้นะครับผม
เป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนาต่อเยาวชนของชาติ
ก็เนื่องใน
และ
เทศกาลเข้าพรรษาหรืออาสาฬหบูชาของเราด้วยครับผมก็ดีใจครับ
คุณ รัตนาสิริจิต
เป็นความรู้สึกที่เยี่ยมยอดมากตอนนี้นะฮะ
ก็ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ส่งเสริมสนับสนุน
เป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับ ใน เอ่อทางพระพุทธศาสนาแบบนี้นะครับผมจริงๆแล้วชอบที่จะรับทุกปีแล้วก็ยินดีมากที่จะรับในปีต่อไปนะครับผมเพราะว่า
ทำให้ งานเกิดขึ้น และงานนี้จะ ยิ่งใหญ่ไม่ได้ ถ้าสื่อมวลชนไม่เห็นความสำคัญ
เพิ่งจะบวชมาด้วยก็กำลังอินเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะก็ถือเป็นตัวแทนครับ
แต่ว่าวันนี้
นะฮะเนื่องในวันเข้าพรรษานี้ก็ขอให้
สื่อมวลชนทั้งหลาย
เป็นกระบอกเสียงนะครับให้ทุกคนเนี่ย
ให้ความสำคัญ
ชาวไทยนะครับมาร่วมกันรณรงค์เนาะ
ของงาน
ใคร เอ่อที่
จึงขอให้
รักตัวเองรักคนในครอบครัวหรือรักเพื่อนๆเอ่อหรือคนรอบตัวเราทั้งหมดนะครับมาร่วมกันลดละเลิกเหล้าเข้าพรรษาครับ
สื่อมวลชนทั้งหลายได้ร่วมกัน เผยแพร่ ความสำคัญของงานนี้ให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นแบบอย่างแนวทางในการปฏิบัติ
ใครที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยก็อ๊อฟก็จะแสดงความยินดีด้วย
ของเยาวชนของชาติเรานั่นเอง
และเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากครับขอบคุณครับ
ในโอกาสนี้ จึงขออ้างเอาคุณพระศรี
สวัสดีครับ ผมอ๊อฟ ศุภณัฐนะครับ ณ วันนี้นะครับก็ได้รับนะครับผมเกียรติให้เป็นศิลปินตัวแทนของทูตพระพุทธศาสนานะครับผมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ก็ถือโอกาสนะครับเป็นกระบอกเสียงนะครับผมเล็กๆนะฮะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมเข้าพรรษานี้นะครับผมหรือวันอาสาฬหบูชาปีนี้ ก็ขอเชิญชวนครับผมทุกๆท่านนะครับพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะฮะใครที่อยากทำบุญอยากเวียนเทียนในวันอาสาฬหบูชานะครับ มาที่นี่ได้เลยนะครับผมวัดสระเกศนะครับผมมาร่วมกันทำบุญกัน หรือถ้าไม่สะดวกก็วัดไหนก็ได้ใกล้บ้านท่านนะครับผมแล้วก็ทำบุญกันเยอะๆนะครับ หรือ
ใช่เดี๋ยวหนูจะถ่ายน้องตรงนี้ข้างหลังสวยดี
ก็เข้าไปเลยครับไม่เป็นไร ถ้าท่านใดไปสวดมนต์ไม่มีหนังสือสวดมนต์ก็สามารถเข้าไปพกเนื้อสักการะตรงนี้
ครับผมนะฮะมาสวดมนต์กันเยอะๆเลยนะครับหรือว่าถ้าท่านใดนะครับชอบสวดมนต์อยากสวดมนต์แต่ไม่ได้เอาหนังสือสวดมนต์มานะครับผมตอนนี้นะครับมีเทคโนโลยีของธรรมะมาแล้วครับเป็นแอปพลิเคชันจริยธรรมนะครับผมแอปพลิเคชัน ขอโทษนะ นะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกๆท่านมาทำบุญกันเยอะๆนะครับผมสวดมนต์กันครับหรือว่าถ้าใครมาสวดมนต์แล้วอยากสวดมนต์ชอบสวดมนต์แต่ไม่ได้นำหนังสือสวดมนต์มานะครับตอนนี้มีเทคโนโลยีทางธรรมะเกิดขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเหมือนกับเป็นห้องสมุดธรรมะเคลื่อนที่สำหรับทุกๆท่านเลยนะฮะจริยธรรมแอปพลิเคชันโหลดฟรีครับผม ตรงนี้เข้าไปดูแล้วคุ้มมากนะครับผมใครก็ตามที่เป็นพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะครับชอบสวดมนต์ โหลดเข้ามาเยอะเลยครับ
ไปพร้อมนะครับ ห้าสี่สามสอง
ครับวันนี้ก็ขอความรู้สึกนะครับว่าครั้งนี้ได้เป็นตัวแทนด้วยนะครับการรับรางวัล รางวัล ก็สำหรับงานนี้นะครับผมก็วัดสระเกศนะครับผมก็ดีใจมากที่ได้รับรางวัลแบบนี้ในเชิงของทางพระพุทธศาสนาทุกปีนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็ได้เป็นตัวแทนของทูตศาสนา ทูตทูตพุทธศาสนาครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วก็ยินดีครับที่จะปฏิบัติตัวปฏิบัติชอบแบบนี้ จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาแบบนี้อีกไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าเกิดมามาทางนี้สายนี้อยู่แล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับผมขอบคุณที่ดูแลเลี้ยงดูมาอย่างดีแล้วก็ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่รู้สึกว่าเข้าวัดเนี่ยการเข้าวัดนี่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นหินเคยอะไรเลยยิ่งเราเข้ามากเราก็ยิ่งเป็นคนดีแล้วการที่เราเป็นคนดีก็จะมีแต่คนเข้ามาหาเรามามารู้สึกดีกับเราอย่างนี้ครับก็ดีใจมากครับสำหรับรางวัลนี้ ก็ถือว่าครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถือเป็นกระบอกเสียงในในในสำหรับเข้าพรรษาครั้งนี้ด้วยแล้วกันครับ อาสาฬหบูชานี้มีการเวียนเทียนด้วยนะครับใครที่ชอบทำบุญหรือว่าสวดมนต์นะครับผมก็มาสวดมนต์ที่นี่ได้ก็ได้นะครับที่วัดสระเกศหรือถ้าใครไม่สะดวกก็วัดใกล้บ้านคุณนะครับผมได้ทุกที่เลยนะฮะแล้วก็พกหนังสือสวดมนต์มาด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับอีกอย่างหนึ่งคืองดเหล้าเข้าพรรษานะครับ ทุกคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้แบบนี้ผมจะรู้สึกว่าเยี่ยมยอดมากครับ
ห้าสี่สามสองครับผม
ครับสำหรับโปรแกรมของอ๊อฟเองนะครับผมอาสาฬหบูชาปีนี้นะฮะก็ต้องไปเวียนเทียนที่วัดใกล้บ้านแน่นอนก็อยู่แถวปากเกร็ดนะฮะ ต้องเป็นวัดที่ติดแม่น้ำด้วยเพื่อบรรยากาศที่แบบว่าสวยงามอะไรอย่างเงี้ยกับอีกอย่างคือจะเป็นการรวมญาติอยู่แถวนั้นด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่อ๊อฟคงจะมีความสุขมากนะครับผมสำหรับทุกท่านก็เหมือนกันครับใครที่มีวัดตรงไหนอยู่ใกล้บ้านแล้วก็อะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขเนี่ยทำไปเลยครับแล้วก็อย่าลืมทำบุญกันเยอะๆเลยที่สำคัญคือรักคุณพ่อรักคุณแม่ให้มากๆนะครับขอบคุณครับ คุณกำลังคุณกำลังชม คุณกำลังชมแชร์ทีวี อ่ะ ปั่น โอเค
คนแบบนี้
พร้อมนะครับห้าสี่สามสอง คุณกำลังชมแชร์ทีวีสถานีแห่งการแบ่งปันกับผมอ๊อฟ ศุภณัฐครับ